ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะแปลกๆนิดนึงนะ เพราะว่าแบบถ่ายตอนมืดแล้วนะคะ ก็คือทรายจะมารีวิวร้านโจ๊ะโจ๊ะนะคะ ก็เดี๋ยวจะดูก่อนว่าถ้าคนเยอะก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายแต่ละเมนูที่สั่งมาให้นะคะ ก็วันนี้มีสมาชิกเพิ่มอีกสองคนนะคะ ก็คือมีน้ำมนต์แล้วก็มีแมรี่คนหนึ่งนะคะ ก็เรามาตอนทุ่มครึ่งนะคะ เดี๋ยวทรายเข้าไปในร้านไปจองที่ก่อนนะคะ
แซลมอน
สวัสดีค่ะคุณน้ำมนต์
สวัสดี
อันนี้เป็นครั้งแรกของน้ำมนต์ที่มากิน ของทรายก็คือครั้งที่สองแล้ว
ใช่
แต่มาตอนแบบเขาจะปิดร้าน
แล้วทำไมคะ รถ
มีแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะฮะมียำปลาแซลมอนกับเหลาปลาแซลมอนยำเล็บมะนาวยำมาม่ายำวุ้นเส้นเนี่ย
เขาบอก
ดักแด้ทอดร้อนๆนะโรยหน้าส้มตำนะ
ตอนนี้
ยำไข่มดแดงเราเราควรไหมคะ
เออน่าลองนะ
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนานๆจะมีครั้งนะปีจะมีครั้ง
แกง
เออ
นะครับ
อยากกิน
เดี๋ยวก็หมดน้ำนะครับ
ผักหวานไข่มดแดง
คุณพ่ออย่าเพิ่งพูดกำลังคิดอยู่
แกงเห็ดใส่ไข่ไข่มดแดงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะลองดูนะอร่อยก็สั่งต่อไม่อร่อยที่หลังจะสั่งนะครับ
เผ็ด
เอามาดิ เอามาดิเอามาดิ
ก็คือเราจะสั่งประมาณสิบอย่างนะ
อันนี้คือแมรี่ยังไม่มาด้วยนะ
อ่ะเราเราเอาแกงเผ็ดใส่ผักหวานใส่ไข่โอเคมาเร็วมากเลยอาศัยไอว่าอยู่ต้องถ่ายแล้วล่ะ โอเคพริกเยอะมากเลยไอกลัวแล้วนะ
แป๊บนึงนะมันมีเยอะมากเลย
เฮ้ยทรายไก่ย่างไม่พออ่ะ
เอามาดิ
เอาเพิ่มไก่ย่างที่หนึ่งไม่หนึ่ง
อันนี้คือบรรยากาศร้านนะคะ ตอนประมาณสองทุ่มนิดๆนะคะ ร้านนี้เปิดตอนเที่ยงถึงประมาณสี่ทุ่มนะคะสี่ทุ่มก็คือปิดพอดีนะคะ
เฮ้ยไปถ่ายเหรอนี่ฉันนั่งแล้วไม่ได้หรอ อ๋อ เห็นแล้วแต่ว่าขับรถอยู่ฉันเพิ่งมาถึงที่หมาย ใช่ใช่เรียบร้อยไม่มีปัญหาจังเลย
อันนี้คือยำไหลบัวกุ้งสดนะคะ
แปดสิบเจ็ดค่ะ
แล้วก็อันนี้ซุปเปอร์
ซูเปอร์
ที่แบบแซ่บมาก
ที่แบบแซ่บมาก
อันนี้คือแนะนำนะคะ แล้วก็อันนี้หอยแครงลวก
หอยแครงลวก ซึ่งมองว่ามันสุกไปนิดนึง
หรอ อันนี้ยำหอยนางรมคือครั้งที่เรากินแล้วอร่อยมากอันนี้ แล้วก็มีอันนี้ไส้ย่างนะคะ แล้วก็ไก่ย่างหนึ่งไม้ก็คือมีสี่อันนะคะ น้ำมนต์สั่งมาสองอันเพิ่ม แล้วก็
เฮ้ยแปลว่าอะไร
มีคอหมูย่างอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้คือสองคนเนาะยังไม่รวมแมรี่เนาะ
ใช่ อันนี้คือเราสั่งมารอแมรี่เฉยๆ
เอารวมแมรี่เฉยๆ
ใช่ใช่
โอเคโอเค
ไม่มันมีอย่างหนึ่งด้วย เราสั่งอะไรไปคะเมื่อกี้คุณชาย
โอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้ที่คุณพ่อพูด
แปดสิบหกนั่งไหนคะแปดสิบหกค่ะ
คุณพ่อพูดก็คือมียำไข่เอ้ยมีไข่มดแดงเราก็เลยสั่งตัวแกง แกงไข่มดแดง ใส่เห็ดใส่
ใส่ผักหวาน
ใบผักหวาน
ทะเบียนรถค่ะ ทะเบียนรถหกหกห้าหกขยับรถให้ด้วยค่ะหกหกห้าหกค่ะเก้าสองเจ็ดด้วยนะคะเก้าสองเจ็ดขยับรถให้ด้วยค่ะ
เออมันแบบเหมือนแบบแสงโอแสงจากตัวมันจะเอา
ใช่ เพราะเธอเคยเจอเจฟแล้วใช่ไหม
เคยแล้วเคยแล้ว แล้ว
เดี๋ยวจะพาไปกินอีกร้านหนึ่งชื่อว่าอีสานเมืองยศไปฉันเลย
น่ากินมาก กินแล้วนะคะ
อันนี้ก็คือคอหมูย่าง เราต้องใช้ช็อตจิ้มน้ำจิ้มด้วยใช่ไหม ปกติไม่ได้จิ้มเยอะขนาดนี้แต่เพื่อคอนเทนต์ <laughs> ให้มันดูน่ากิน ก็อร่อยนะ
หมูหวานไหม เขาบอกว่า เอ่อที่เนี่ยรสย่างอ่ะมันจะออกหวานแบบหวานนำอ่ะแล้วค่อยเค็ม
ฮัลโหล test ฮัลโหล ฮัลโหลโคเยอะไป
เพราะว่าพอกินกับข้าวเหนียวแล้วพอดี
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
อ่ะงั้นเอาแบบไม่จิ้มน้ำจิ้ม
เพราะว่าน้ำจิ้มเมื่อกี้ชิมแล้วมันเค็ม
อืมอืมก็หวานนำแต่ไม่ได้หวานขนาดนั้น
ไม่ได้หวานปี๊ด
อืม ไม่ได้หวานเหมือน เหมือนบางเจ้าที่ที่เคยกินมาเลย
โอเคเราไปกินกันเถอะ
คือเนี่ยคือรถคือรถคือรถถอยมา
เรามาชิม ซุปเปอร์กัน ฮะ
คือรถถอยมาว่านี่ก็กลัวว่าเออมันจะพุ่งมาหาเพื่อนมากเลย
วันนี้มีลำไยเสิร์ฟด้วยนะวันนี้มีลำไยเสิร์ฟด้วยวันนี้นะ
ไม่เห็นอีกกู
คือว่าจะ
ให้ดูพริก มันมองไม่ อร่อยมาก
ไม่ไม่เผ็ดเลยเหรอ
อร่อยมาก เป็นต้มซุปเปอร์ที่แบบ
เออกินกิน
แซ่บสุดแล้ว
เชิญเชิญไปเด็ดพริกที่สวนแล้วก็กินเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
ต่อไป กิน ยำหอยนางรม
เมื่อกี้ไม่ได้กินข้าวเหนียวไปยัง
น้ำยำมันเหมือนกันอะ
เหมือนกับอะไรอะ
อืมหมายถึงว่า
เหมือนทั่วไป
เบสมัน มันเหมือนกัน
ก็พอได้อยู่แค่แบบถ้าเอาน้ำออกไป
อืมเรามากินไข่มดแดง กินปะอันนี้ไข่ยำไข่มดแดง มันจะเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวหมายถึงตัวไข่มดแดงอะนะไม่เปรี้ยวไม่ต้องเหมือนไม่มีรสชาติเออ
หมายถึงว่ามันได้แบบในความมันเนี่ยแต่ว่าจะบอกว่าแกงน่าจะเหมือนแกงอ่อม แกงอ่อมรสชาติดีมาก แต่เพิ่งกินไข่มดแดงครั้งแรก ไม่มีรสชาติอะไรเลย มันจะเหมือน เหมือนใส่ข้าวเข้าไปอะ feel feeling มันเหมือนกินแบบ เหมือนมีข้าวเข้าไปต้ม กินไส้ย่าง
คือนี่ว่าถ้าเกิดแบบเราได้มาตอนร้อนๆกว่านี้น่าจะอร่อยกว่านี้
นี่เหรอ
อืม
อืม
อันนี้เหมือนแบบเย็นชื่อแล้วอะ
เขาน่าจะทำมาสักพักหนึ่ง
อืม
อืมยังไม่ได้ลองอันนี้ เสร็จนะข้าวหมูย่างที่ดีอะ
มันต้องมีมันแทรกเท่าไหร่คะ
ก็คือไขมันไม่ไม่อันเนี้ย
คือดีเหรอ
แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เป็นมันซึ่งดีไหม
ไม่มัน อันนี้มันเยอะไป เออหวานแต่ว่าไม่ได้หวาน มาก
อืม
นิ่มเนาะ
ดีแต่ว่า
เนื้อเขานุ่มดี
มันไม่ได้หวานมาก
ไข่แครงลวกเท่าไหร่ร้อยหนึ่งปะ
ไม่อยู่ค่ะ
นี่แต่นี้ว่าหอยแครงเขาลวกสุกไปหน่อย
สุกไปหน่อยใช่
ไม่มีเลือด
เห็นสีก็แบบรู้เลยว่าสุกไปหน่อยหรือเราต้องบอกเขาอะ
แต่ว่าหอยสะอาดดีนะ ไม่มีไม่ไม่นั่นมาก โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวรอแมรี่มา
ใครรู้อ่ะ
แมรี่มาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ เอ้ยใครโทรถามไอ้นี่ไอ้แมรี่ว่าหมู
อันนี้คือสภาพก่อนกลับบ้านนะคะ อาหารที่สั่งมาก็คือ ประมาณนี้ ไอติมอร่อยไหมน้ำมนต์โอเคใช่ไหม
อร่อย ฉันว่ามันมันคือสิ่งที่อร่อยที่สุดของทั้งหมด
โอเค นั่นคือรีวิวของน้ำมนต์โอเค
แรง ไม่ได้เหรอ
เราจะปิดคลิปด้วย การที่น้ำมนต์บอกว่าไอติมกะทิอร่อยที่สุดในนี้
ไม่แบบ
บ๊ายบายค่ะ